อันนี้ปิดไป เดี๋ยวอันนั้นมีอะไรอยู่บ้างเดี๋ยวดูก่อน
ไอแพดอีกอันนึง
ไม่ละอันนี้พังไปแล้วเอาแค่นั้นแหละ
ไอแพดใช้แค่อันเล็กอันเดียว
อันเล็กอันเดียวก็ได้
อื่นแบตเสื่อมใช้ไม่ได้
อันนี้เหรอ
อ๋อ
อืม
อืม
อันนี้อันเดียว
เอออันนี้เดียว
อันนี้นะ
ใส่กระเป๋าอันเดียวก็ได้เดี๋ยวใส่กระเป๋านู้นเลย
ไอ้ power bank
นี่นี่ใส่กระเป๋านี้ power bank อยู่นี่อ่ะใส่นี้อันเดียวไปเลยซุกไปเลย
พี่พี่คุณผู้หญิง มาเขาเข้าไปข้างในแล้ว
อะไรนะ บัด บะบี บะบีตายหอง เฮ้ย มึงจะมาอย่างนี้ไม่ได้เลยกูตกใจนะ เอามา
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เออ
สวัสดีครับสวัสดีครับอะไรอ่ะ เนี่ย
แก๊บลูก แก๊บ เออเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมหมาเห่าเลยเป็นโจรผู้ร้ายเห็นไหมบอกแล้วอย่า
ฮะ ไหน
แก๊ปมานี่มาแก๊ปนี่เอาน้ำให้แขก
เราไม่เป็นไร
นี่เอาน้ำแขกให้ก่อน
ชัดเจ
ไปไปไปละอ่ะ
น
มึงตกลงยังไงนะมึงจะขึ้นราคาอะไรเนี่ยมีคนถามกันเพียบเลยอ่ะ
ห้าพันห้าร้อยสิบห้าบาท
ห้าพันห้าร้อยมึงขึ้นหาพ่อ
เอ้าทำไมอ่ะ
ขึ้นยังอย่างแจ๊ก
เอ้าก็เลขห้าไม่ได้สวยห้าห้าห้า
ห้าพัน เออ
ห้านาทีห้าห้าห้า
ตาโลกขึ้น
ก็นี่ไง
มึงขึ้น
คนเราก็ต้องมีการขำกันบ้างสิ
มึงขึ้นสักหมื่นหนึ่งได้ไหม
ไม่ได้
กูเหนื่อย
ไม่ได้แม่เหนื่อยแม่ก็ต้องทน
ขอวันละสิบอสิบเจ้าก็พออย่างเงี้ย
ไม่เอาห้าห้าห้าอย่าบ่น ติ่งอย่าบ่น ติ่งติ่งอย่าบ่นติ่ง ติ่งชอบบ่นนะ
เมื่อวานเมื่อวานรายการผีเป็นไง
จะดีแม่ไปไหม
นี่คุณนัทเขาชอบผีเขา
ก็เดี๋ยววันอ่ะเดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยวพาไป
เขาเปิดผีดูทุกแต่ว่ากูไม่กล้าไปหรอกแต่คุณนัทเขาอยากไป
ไป ไปเดี๋ยวให้แม่ไปไปนี่ไป
ไม่ไม่กูไม่อยากไปกูกลัวผี
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวไปอันนี้ไปไอ้ไอ้สุสานล้างโสเภณี
ฮะ
เดี๋ยวไปสุสานล้างไม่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 งั้นก็โรงแรมก็ได้โรงแรมจิ้งหรีดเงี้ย
เออ
เออ
ลงจิ้มหลีเนี่ย
เออเหมาะกับแม่
เอาน้ำให้คุณแดกหน่ะ
อ๋อไม่เป็นไร เออ ได้
โอเค
ชัดเจน
วันนี้เราจะมีวันนี้มีกี่เยอะวันนี้มีกี่เจ้า
พันเจ้า
เลิศ
เอ้า
กูไม่ต้องทำหาเลยละ
ก็ไม่ต้องทำแล้วทำทำไมล่ะอะไรอ่ะ
เนี่ย เนี่ยขายของอยู่เนี่ยเนี่ยได้ได้ไป
ก็ขายไปสิ
ได้ไปตั้งเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เท่าไหร่เท่าไหร่
เจ็ดสิบเอ็ดออเดอร์แล้วเนี่ย
เดี๋ยวนี้ผมจัดโปรลิฟ ไอ้ไม้เดี๋ยวตั้งโปรลิฟให้กูเลยเดี๋ยวนี้กูจะเอาโปรลิฟ
บ้านเลยมันโปรไปแล้ว
อะไร
สองร้อยเก้าสิบเนี่ยมึง
อะไรอะไรไม่แต่ไม่มีลิฟแต่ไม่มีลิฟเอาลิฟก่อน
มึงไปโปรไปแล้วนะ
ทุกคนอยากได้ลิฟต์
จากสามร้อยห้าสิบเก้า
อ่ะถามนี่ทุกคนอยากได้ลิฟต์ไหมอ่ะเดี๋ยวขึ้นลิฟต์กันเต็มเลยอ่ะลิฟต์ลิฟต์ลิฟต์กดลิฟต์มากดลิฟต์มา
จากสามร้อยห้าสิบเก้ากูจัดโปรไป
กดลิฟต์มากดลิฟต์มากดลิฟต์กดลิฟต์มากดลิฟต์มาอันเนี้ยอันเนี้ยแก๊งคนเฒ่าเนี่ย อันเนี้ยอันนี้แก๊งวัยรุ่นอ่ะลิฟต์ลิฟต์
แต่ว่าแกล้งคนเท่านี่ซื้อของทีหนึ่งที่ละหมื่นไหนยะ
เข้าใจคนเฒ่าแต่กดให้เป็นก่อนเนาะ ชอบเอาคนไทยใหญ่มากดซื้อของ กดก่อนเนาะคนเฒ่าแก๊งคนเฒ่าเนี่ยเนาะแก๊งคนเฒ่าเนี่ยอืมไปกดมากดมาลิฟต์ลิฟต์เนี่ยมีคนอยากได้ลิฟต์เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไม้เดี๋ยวจัดโปรให้ อุ้ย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 น้ำแม่น้ำโดดได้ไหมอ่ะ
ได้ดูดิ
โอ้น่าจะ
ได้
เออแม่เดี๋ยววันที่สิบสองเดี๋ยวผมมารับ สักเที่ยงไปดูกันอยากไปดู
ที่ไหน
ไอ้ไอ้ที่มันจัดอุปกรณ์อาวุธครับที่ผมที่ผม
สิบสองเหรอเออสิบสองพี่มีหมอตา
อ๋อโอเคโอเค
ไป follow แป๊บเดียวแต่วันที่สิบสองฉัน เราพอเราต้องเราต้องอาจจะต้อง
ไม่อะไร follow แป๊บเดียว
หมายไปพบหมอ
อะไร
ฉีดยาไม่ follow follow มันเลยไปแล้ว
อ๋อยุ่งละ
อะไรยุ่งแล้ว
ทำไมอ่ะ
ก็เรามีไลฟ์กับอาจารย์เบียร์ ใช่ไหม
ใช่ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวให้เอสไปส่งป่าได้ ป่าจะได้ไม่ต้องขับรถ
ไม่เป็นไรงั้นเธอก็ไปเดี๋ยวเราคนขับรถไป
เออเออ
ได้
ไม่ไม่แต่ไปไปก่อนฉันไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยออกจากนู่นไป
ไปที่ไหนไป
ก็เดี๋ยวให้เอสไปรับที่จุฬา
เดี๋ยวไปรับ
เอสไปรับฉันที่จุฬาเธอเราแล้วเธอเราก็นั่งรถนี่ไปแหละเดี๋ยวเอสไปรับที่ที่จุฬาพอดี
ได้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 สบายสบาย
ในเวลาห้าโมงก็สี่โมงห้าโมงไปรับ
ได้ได้ได้เสมอได้เสมอ
เราแต่เราไปก่อน
ได้เสมอ
ไปก่อนเลย มันไม่ทัน
ไม่ไม่ให้เอสไปรับฉันที่จุฬา เพราะเราออกจากบ้านกันตั้งแต่สามโมงใช่ไหมล่ะ
ใช่
เออ
เตรียมฮอเลยเตรียมฮอเลยเดี๋ยวเอาฮอขึ้นฮัลโหล
นั่นแหละเสร็จแล้วตอนที่เธอรอระหว่างที่เธอรอหมอฉันจำเป็นต้องไปอ่ะฉันก็ออกไปแค่นั้นเอง
เดี๋ยวฮอขึ้นเดี๋ยวฮอขึ้นวันนี้เอาเอา
ดีไหมล่ะ
Black Hawk ขึ้นวันนี้เอา Black Hawk ขึ้น
ฮะ
แล้วแต่
วันนี้เอาแบ็ค
โยนดิ มีชุดให้เปลี่ยน
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เอา Black Hawk ขึ้นนะเดี๋ยว Black Hawk ขึ้นเลย เดี๋ยวนี้เอา Black Hawk Black Hawk ขึ้นเลยแล้วเดี๋ยวต่อด้วย Air Force One เปลี่ยน เปลี่ยนเลย
อืม แต่ว่าแต่ว่านี่นะไอ้นี่นะเพิ่งมาล้างเพิ่งมาล้างเนี่ย
อะไร อะไรนี่นะนี่นะ ไอ้นี่นะนี่นะอะไรอ่ะ
ปากเพิ่งมาล้าง มันเราจัดคอนเทนต์ได้
โอ้ยไปตัดเล็บผมไม่ตีแล้วเหรอแม่
เออตัดแล้ว กูแม่ง
เรื่องขิง
เนี่ย
แย่งขิง
เพิ่งล้างเพิ่งล้าง
อันนี้แย่งขิงโลเท่าไหร่เนี่ย
เนี่ยเพิ่งล้างนะ
รอ
เออเพิ่งล้าง
รอ
มีชุดให้เปลี่ยน
โอ้เดี๋ยวก่อนก็ได้ป่าเดี๋ยว
เพราะพี่จะมีชุดเอาไว้แขกโดดน้ำครับชุดกางเกงเสื้อ
อืม
โหลโหลเดี๋ยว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 ติ่งห้าห้าเดี๋ยวกำลังออกรถแล้วเดี๋ยวเตรียมเลยรถรถนำขบวนเลย เดี๋ยวติ่งห้าห้าออกรถแล้ว
เดี๋ยวก่อนมึงเข้าไปใกล้เห็นน้อยแล้ว
อะไร อะไรไม่เอา แม่เดี๋ยวมันไม่มีชุด เดี๋ยวลิฟต์ห้าห้าเดี๋ยวเดี๋ยวเจอโปรลิฟต์เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะโปรลิฟต์เดี๋ยวก่อนแม่เดี๋ยวผมจะโปรลิฟต์
เออ เออ
โปรลิฟต์เดี๋ยวไม่ต้องอยู่นี่เดี๋ยวตกน้ำ
เดี๋ยวกู กู คือมึงมึงเลือกเลยเลยมึงเลือกเลยว่ามึงจะตกตกสระไหนมึงเลือกเลยแท็ก
แล้วแล้วบ่อปลาอยู่กับบ่อนี่นะแล้วก็เดี๋ยวก็ตรงบ่อปลาอีกบ่อปลาก็นี่
ปลาคาร์ฟตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปลาก็โดดมาเข้านี่อีก
ไม่ไม่โดดปลาคาร์ฟตัวเท่าขา
ไหนอ่ะ
มันน้ำมันค้ำน้ำมันเขียว
แม่เลี้ยงปลานี่ดีกว่าปลาปลานี้ปลาเมซอน ให้พี่นัทเลี้ยงปลาเมซอนดีกว่าตัวใหญ่
ไม่
สะใจดีบึ้มบึ้มบึ้มเลยพี่นัททำ
มันจะกัดมันจะกัดไอ้แก๊ปมาเลย
จัด อร่อยเลยเนี่ยบึ้มหายหายแล้วบึ้มเลยนะ อืม
คือวันนี้
คือนี่อะไร
แก๊ประวังลูก
แม่นี่
เออใช่นี่ ดอกจำปา
อืม งาม อืม ถ้ากลัวปลาเหรอแม่แม่เคยปลาเมซอนไหม
เออ
น่ากลัวปะล่ะปลาเมซอนตัวใหญ่มากตัวเท่าตัวกูเนี่ยปลาเมซอนกลัวไหมนะลงไปนี่บึ๊บนี่หายเลยนะปลาเมซอนอ่ะ
ตัวใหญ่มาก ตัวเออ ตัวใหญ่มาก มึงลงไปนี่มันเป็นอาหารมันเลยนะ
เออปลาเมซอนมันน่ากลัวนะบึ๊บหายเลยนะ
เออ
เออ
นี่นี่เราสามารถรีวิวสระผมได้
ได้
รีวิวแชมพูว่าเดี๋ยวจะมีแชมพูมา
ใช่
ป่ะอ่ะ
ไป
ทุกคนแยกย้าย
ทุกคนอะไรล่ะ
ทุกคนฉันจะลงไลฟ์ก่อนไหม
เธอเธอเข้าไปสิเธอเข้าไปตามสาไป
พี่ไปด้วยกันไหม หรือว่าจะตามไป
เฮ้ยแล้ววันที่สิบเอ็ดตาไปไหนบ้างครับ
วันที่สิบเอ็ดไม่ได้ไป
สิบเอ็ดก็ได้ผมกลับมา
ได้
เจ็ดก็ได้ไปป่ะ
ได้ได้
เดี๋ยวมารับ เดี๋ยวไปดูนี่แม่ไอเขามีเขามีอุปกรณ์ทหารที่สิบเอ็ดที่เมือง
ไม่แต่ลงลงทะเบียนให้เขาเหมือนกัน
เหรอ
ลงทะเบียนไว้ให้เราแล้ว
ปกติฉันไปอยู่แล้วทุกปี
เธอไปทำไม
ฉันก็ไปเดิน
เธอไปซื้ออะไรเธอไปซื้อปืนใหญ่หรือไง
ฉันก็ไปเดินดูท่า
ไปซื้อรถถังเหรอ
เดินเดินดูนั่นดูนี่ไปเรื่อยๆ
แบบสำรองเข้ามา
เอามาแล้วโอ้ยแม่ อ่ะไป หนึ่งสองสามอ่ะนี่เอานี่ไปนิ้ว เอานี่ไปด้วย ฉันมีแก้วอยู่ที่นู่น
แก้ว แก้วมีแล้วเนาะ
อืม
วอลไม่อยู่
วัวอยู่นี่
ไม่อยู่ ตรงนี้
ฮะ อืม
เทือน
เฮ้ยเสื้อเอาเสื้อเสื้อเสื้อ
เสื้อ
เสื้อแจ็คเก็ต
ใหญ่ถูกแล้วนะ
ฮะ ไม่ไม่เอาตัวนั้นเอาตัวนั้นมา
ห้าจุดห้าหกแล้วมีการ
เอารองเท้าคู่นี้ใส่
เธอจะเข้าห้องน้ำจ้ะเธอ
เอ้ยเอาเอาเสื้อตัวนั้นมามี่ ตัวนั้นแหละตัวที่เธอถืออยู่เมื่อกี้ เออนั่นแหละใส่ไอ้ไม่ต้องใส่ไปเนาะ
ต้องใส่อะไรนี้
มันดูแบบ
ดูนะ
ฝากดูแม่ด้วยนะ พี่สุควรจะใส่ อันนี้แม่ไม่ต้องใส่มั้ง
ใส่ก็ได้ไม่คอว่าง
อ๋อ
แค่หมุนหาไอ้ไอ้ไอ้ตุ้มตุ้มให้มันอยู่ตรงกลางเลย
พี่จะตามไปไหมหรือไง
เดี๋ยวทำรถอยู่ยังไม่เสร็จ
ทำแล้วไง
รถพอสทำสายไฟทำอะไร
ไป ปิดไลฟ์ก่อนเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราไปเปิดไลฟ์อีกรอบหนึ่ง
ได้
นะทุกคน
จ้า
เอากับแก๊ปมาส่งมามีเหรอ
ตามติดชีวิตมาริกาแล้วเดี๋ยวปรับไปด้วยกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวทำ
เขา
ทำสายไฟรถก่อน
โอเค อ๋อนี่ไงก็บอกป๋าไงที่ซื้อนี่ไงเอารูปแล้วไปซื้อเป็นเลขไอ้สามสามสามร้อยสามร้อยอ่ะ
โอเคเลย
ฉันนั่งตรงไหน
แม่ขึ้นไป
แล้วไปดู มันจะดูโอเวอร์ไป
แก๊ป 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 อันนี้อยู่นี่
สามกระเป๋าเหลืองอยู่นู่น
อ่าอ่าได้แก้วฉันอยู่นี่ไหม
ไอ้ไม้อ่ะ
แก้วอยู่นี่
ไอ้ไม้มันจะขับรถตามไป
ได้ได้ได้
อีไม้ช้านี่กูตัดออกจากวงรถจ้ะไอ้บอกไอ้ไม้เร็วๆ
แก้วมี ไม้บอกยังไม่เสร็จงานครับ
โอเคแอมไม่ตามไปใช่ไหม
ยังเคลียร์งานอยู่ แล้วก็ชุดแม่อยู่นี่
นี่ชุดอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเผื่อไง
เพื่อไปไหนอ่ะ
อ่ะโอเคทุกคนฉันอ่ะลงไลฟ์ก่อนเนาะ
ลงไลฟ์ไปไหนอ่ะ
เอา เราจะไลฟ์เหรอ
แม่จะไลฟ์ก็ได้ไม่เป็นไรเลย
อ๋อเหรอ
เออแม่อยากไลฟ์แม่ก็ไลฟ์
เอ๊ะที่จริงอ่ะมันมีไอ้นี่นะวางตรงนี้เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวฉันเอานี่ก่อน
ไอตัวตั้งเหรอ
แป๊บนึงไอ้ตัวตั้งมันเลิศมากเอาเอาเดี๋ยวเอาตั้งไว้ตรงนี้
ตัวกดทำไมยังตัวกด
เอามาแล้ว ตัวกดมีเยอะนะเอาไปอีกดีกว่า ขอตัวตั้งมี่มี่ เอาตัวตั้งมา เอาตัวตั้งอยู่ในละอยู่ในห้องนอนแม่ ไม่ไม่สามขามันไม่นิ่งใช้ตัวนั้นแหละตัวฐานที่คุณปะปีทำให้อ่ะ อันนี้ดีที่สุดอันนี้ละ เนี่ยอันเนี้ยดีที่สุดใช่เวลาตั้งในรถอะเลิศที่สุด
ไม่ก็มันอ๋อ
ตั้งในรถมันจะนิ่ง ไลฟ์ในรถมันจะนิ่ง
ไม่แล้วสามขาไอ้สามขาสามกล้องอยู่นะ
ไม่ work อยู่ห้องออฟฟิศอีแม่อีมี่
ไม่ก็เธอ ไม่ก็เธอไลฟ์ที่ที่นู่นด้วยไม่ใช่เหรอ
มีค่ะมีเอาไปแล้วค่ะเอาไปแล้วแต่อันนี้ตั้งในรถค่ะปีตั้งในรถค่ะ แล้วก็เอ๊ะ ปีตามไปนะ ไม่ต้องขับรถเองนะให้คน ให้นักเรียนไปส่ง สวัสดีทุกคน เฮ้ย
คราวที่แล้วที่พี่แท็กบอกอะ ที่เขา
เธอเธอแก้วแก้วฉันอยู่ในนี้ป่ะวะอยู่ เลิศ
ไม่ต้องไม่ต้องเปิดทำอะไรได้ดิ
ฮะ
นี่
ไม่ต้องเปิดทำอะไรได้ดิเปิดทำไม
เลิศ เลยพ่อม มันจะมืด
เวลาเพิ่มรายได้แล้วมันชอบสีเหลืองไม่ใช่เหรอใช่ไหม
เดี๋ยวฉันปิดรายการก่อนนะเดี๋ยวจะได้คุยกันได้
อันอันนี้มันตรวจแล้วมันไม่ไม่ขึ้น
เดี๋ยวเป็น โอ้ เอ้ยเลิศมีซันรูฟจ้า ฉันปิดรายการก่อนนะเดี๋ยวค่อยเจอกันโอเคจ้า